เชื่อไหมครับว่า โลเคชั่นแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับ วันนี้พามาดูคอนโดทำเลทอง Regent Home บางซ่อนเฟส 28 ครับ จุดเด่นที่สุดคือการเดินทางครับ เพราะใกล้ MRT สถานีบางซ่อน ที่เป็นจุด Interchange สำคัญ เชื่อมต่อถึง 3 สาย ทั้งสายสีม่วง สีน้ำเงิน และสายสีแดง ที่ยิงตรงถึงสนามบินดอนเมืองได้เลย ความสะดวกยังไม่หมดแค่นั้นครับ จากตรงนี้แค่ 2 สถานี ถึงสถานีกลางบางซื่อ ศูนย์กลางการคมนาคมใหญ่สุดของไทย หรือจะไปท่าเรือบางโพก็แค่ 2 สถานี จะเข้าเมืองไปจตุจักรก็แค่ 4 สถานี และ 15 นาทีถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ ห้องที่เราจะพามาชมวันนี้อยู่ที่อาคาร C ชั้น 19 ครับ เป็นชั้นสูงที่ให้ความเป็นส่วนตัวและวิวสวยมาก ภายในห้องขนาด 28 ตารางเมตร จัดสรรพื้นที่อย่างดี กั้นห้องนอนเป็นสัดส่วนให้เรียบร้อยแล้วครับ ตกแต่งครบ สภาพห้องดี พร้อมให้คุณหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันที และนี่คือไฮไลท์ครับ วิวจากชั้น 19 ยามค่ำคืน บรรยากาศดี โปร่งโล่งสบายตาแบบนี้เลยครับ ทำเลดี ห้องสวย ชั้นสูงแบบนี้ เสนอขายเพียง 1.38 ล้านบาทเท่านั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ สนใจรีบทักมาคุยรายละเอียดกันได้ที่ VichaD Property นะครับ